สิผา โอ้โหอะไรชะโดเหรอครับนะ
ชะโดครับ
ปลาโถ นี่ขึ้นไปก่อน หน้ามันรถตู้หน้ามันช่วงล่างมันต่ำครับ อ้าว ไปไปหากินข้าวเที่ยงกันครับข้าวเช้ากันครับ อ๋อเครื่องในผัดน้ำมันหอยครับจะมาดูหน้าตาของลาบร้านนี้หน่อย โอ้โหเนียนนิดเลยอ่ะโอ้เขาทำยังไงให้มันเป็นอย่างนี้เนาะข้าวเหนียวห้าสิบ ทั้งหมดนี่นะ กินกันห้าคนนะครับหมดสามร้อยสิบบาทครับเนี่ย มาแล้วครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ อี พี นี้เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับวันนี้มากับรถตู้นอน on tour กับครัวลุงเด่นครับเดี๋ยวดูพี่ๆนี่รถเทรลเลอร์ลุงเด่น นี่ทีมงานนักหาปลามืออาชีพกำลังมากันเต็มเลยกำลังจะเอาเรือขึ้นกันตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาครับเราอยู่แคมปิ้งกันที่นี่ สองวัน หนึ่งคืนครับเดี๋ยว สวัสดีไอ้บ่าวกันสวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนึ่งเป็นยังไงบ้างครับหมานไหมมานี่มาคนเดียวเลยนะ
ครับ
ฉายเดียวครับขอดูปลาสักหน่อยสิผา โอ้โหอะไรชะโดเหรอครับนะ
ชะโดครับ
ปลาโถ นี่ ผลงานนี่ครับปลากระสูบ กิ่วข้อมาครับ โอ้ ไอ้ป๊อกเนาะไม่ป๊อกแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
ไซโลนะครับ
ครับโอ้โหสวยเลยตอนนี้คือปลากระสูบไซส์แบบโคตรสวยเลยครับกระสูบนี่ก็ไซส์โลเนาะ
ครับ
นี่ดูโอ้
เกือบโลครับ
มาคืนเดียวได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย อันนี้อันนี้ถือว่าน้อยหรือถือว่ามาก พอหรือว่าพอดีปกติ
ประมาณนี้แหละครับถ้ามา
ปกปกตินะ
จะประมาณ
โอ้มานอนคืนเดียวได้อย่างนี้เนาะ
ครับ
เอาไปขายหรือเอาไปแจก
ส่วนใหญ่ก็แจก
แจกพี่แจกน้องข้างบ้านเนาะอ๋อนี่ครับ
มีบางทีแล้วมันได้นักๆมันล้ำแจกเอาไปขายพวกก็มีครับ
อ๋อครับ อันนี้เอาไปเว้งแหงกับหมอลึงกันเนี่ย
ครับเดี๋ยวลงบ้านที่สันกำแพงนี่
นี่หมดยังหมดแล้วนะ
หมดแล้วครับ
อ๋อครับผม นี่เดี๋ยวตามไป ไปเดี๋ยวตามไปดูของนานาแต่ละท่านว่าจะหมานขนาดไหนนะวันนี้อืมหมาน
เด่นก็ได้หลายอยู่
เต็มกระตีเหมือนกันของผมเดี๋ยวพาพาพาเพื่อนๆไปดู ใส่กันไป อ่า วันนี้โรงเรียนหมานกับเพื่อนเลยตอนจะออกมาเนี่ยผมนี่หมานกับเพื่อนเลยเดี๋ยวตามไปดูหน่อย ว่าใครเป็นยังไงกันบ้าง นะเดี๋ยวตามมาดูครับ ทีมงาน นู่น ทีมงานรถแดง อันนี้ เอฟ ซี ตามมาจากแม่สายนะครับ นะ ตามมาจากแม่สายครับเพื่อมาเอา อ่าตามมาสมทบโรงเรียนนะเป็น เอฟ ซี กันอยู่กันมา หมาน เพิ่งซื้อเรือใหม่ แม่กินลาบกันเนาะ
ครับขอข้าวโพดก่อนครับ
อ่า
ยัดยัดยัดรถคนนี้ก่อนครับ
ครับ ไปเรือเรา เดี๋ยวค่อยไปดูปลาไปช่วยกันขนเทรลเลอร์ก่อน มา เป็นยังไงขี่ดีเหรอโอ้เรือลุงเด่น นิ่มเนาะ อ่า ตามไปดูเดี๋ยวจะให้ดูผลงานว่าวันนี้ลุงเด่นกับทีมงานหมานขนาดไหนครับ เต็มกระติกอะปิดฝากระติกไม่ได้ครับวันนี้เดี๋ยวตามไปดูกัน พี่หนึ่งแกก็ได้คนเดียวเป็นกระติกนะ
ผมมาแบกทีมเลย
ฮะ
ผมมาแบกตัวแบกเลยเนี่ย ตัวแบกกับแบกเทเลอร์เนี่ย
เออมาแบกเทรลเลอร์จริงๆตัวแบกเลยนะเนี่ย
ตัวแบก
โอ้เบาเทรลเลอร์ก็ไม่หนักแล้วทำเนาะ นี่ผมมาคนเดียวผมก็สามารถเอ่อ เข็นเข็นลงเองได้ครับเนี่ยเห็นไหม นี่เลยลากมานี่เลย ง่ายๆเลยครับเบาๆเลยเนี่ย เป็นเป็นเหล็กหรือเป็นอลูเขาเรียกเขาเรียกอย่างนี้โอ้ เหล็กเหรอเนี่ย
เหล็กกันมันไหน
อืม ก็ไม่หนักมากครับยกคนเดียวอะโอ้ยก
เออน้ำใจเนาะ
เออดูดูไงเฮ้ยอย่าปล่อยไปไหลล้นไหลโดนเรือนะ ไม่โอ้คนที่ได้ปลาน้อยก็ต้องเป็นคน ทำงานให้หนัก
มันเป็นคอนเทนต์
คอนเทนต์ใช่ไหม ไป
ลงไว้นั้น
มา โอ้แดดดีที่จริงถ้าเขาไม่ได้ป่าป่ากันนี่โอ้ยเนี่ยชะโดใครรู้หลุดตัวนึงอะ
คอยตะกี้เนี่ย
ปล่อยเหรอ เดี๋ยวออกไปนะเนี่ยน้องบ่าวโอบอกว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูปลาก่อนว่าปลาเยอะขนาดไหนแล้วเราไปกินข้าวเช้านะครับคือตื่นตั้งแต่ วันนี้ผมตื่นตีห้ากว่าแล้วกินมาม่าบองหนึ่งแต่ว่าลงไปหาปลาตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงสิบห้านะครับเดี๋ยวต้องไปหากินข้าวกันแล้วเราก็จะจะไปรังสรรค์เมนูปลาจากที่เราได้มานะครับตรงนี้เดี๋ยวรอให้ทีมงานเอาเรือขึ้นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยว่าวันนี้ ปลาลุงเด่นอะ ได้เยอะขนาดไหนแล้ววันนี้ผมได้ปลาเยอะสุดในทีมนะครับวันนี้นะเดี๋ยวตามไปดู ลากขึ้นมาแล้วครับนะ รถพ่วงเรารถตู้เรา รถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นครับเดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของกันก่อน ก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อนี่อยู่ได้กับชานี่เลยนะเนี่ยเมื่อเช้านี่ อืม อ่า
ใจง่ายครับเนาะ
เอาใบไปจดน้ำท่วมมาครับ จดน้ำท่วมแม่สายเอ้ย จดน้ำท่วมเชียงใหม่มา ใบมันก็เลยหายไปหน่อยหนึ่งนี่
ใบใหม่เลย
ท็อปพี่นึก พี่นึกว่าเขื่อนแม่กวงตัวสี่โลก็มีวะ
อืมตัวใหญ่ครับเนาะ
อ๋อเขาบอกที่เขื่อนแม่กวงตัวสี่โลพี่หนึ่งบอกเดี๋ยวผมจะไปอยู่นะที่หน้า อืม มานอนนี่อีกคืนหนึ่งแล้วไปนอนแม่กวงสักคืนหนึ่ง นี่เดี๋ยวให้ทีมงานเก็บอุปกรณ์เราแป๊บหนึ่ง ใครมีเรือนะบอกไปก่อนอย่าเอา อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่บนเรือ หายครับวันนั้นผมซื้อกล่องเบ็ด กับลอกมา หายเลย ไปถึงแค่หนองหลวงเองหายไปแล้วครับนี่ เดี๋ยวโอ้โชว์ปลาดูหน่อยสิ สำหรับ อี พี นี้เรามาดูปลาหน่อยว่า ปลาเป็นได้พ่อง โอ้โหยกไหวไหมนะยกไหวไหมล่ะ
คนเดียวไม่ไหว
ยกคนเดียวไหวไหมดูทีมงานเรา โอ้โหเต็มกระติกครับ ตัวสุดท้ายใส่แบบยัดเลยเนี่ยฝีมือลุงเด่นนะตัวใหญ่เนี่ย <laughs> อะไรล่ะ โม้หน่อยโม้หน่อย รับตา รับตาควางแล้วสวัสดีครับเสี่ยแบ็คสวัสดีครับเสี่ยแบ็ค โนรถตู้นอน โคตรรก คือขนอุปกรณ์ เสียงอะไรอ่ะ เสียงลำโพง เดี๋ยวอันนี้ใส่เรือกันได้กันตอนมาก็อยู่ในเรือนะแต่อยู่ด้านหลัง ท็อปเอาป่าใส่ได้สีแดงนี่เลยเหรอ อ่า นี่เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวกันข้างทางนะครับเราก็จะกลับเชียงรายกันครับวันนี้ห่างจากบ้านผมไปสองชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีตีไปสามชั่วโมงนะนะครับ ก็ขับรถสามชั่วโมงครับถึงบ้านไม่ไม่ไม่นานมากไม่ไกลมาก นะเดี๋ยวออกแยกเวียงป่าเป้าก็เข้าเชียงรายเลยครับ อ่ะเดี๋ยว เซตเรือเราแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยนะขันน็อตขันล็อกล็อกล้อล็อกรางล็อกกลาง ล็อกหลายอย่างให้มั่นคง อ่า เดี๋ยวเอาป่าใส่ถังส้มเห็นน่าจะดีกว่า ไปแล้วก็เดินทางกันต่อครับ พี่หนึ่งที่มาจากเวียงแหงแกบอกว่าที่เขื่อนแม่กวงตัวสี่กิโลอ่ะ ไซส์ใหญ่ตอนนี้แกบอก แต่ไม่รู้จะเยอะอย่างนี้หรือเปล่าต้องรอติดตามครับ หน้ามันต่ำครับช้าๆนะช้าๆมาก่อนไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นไปอีกไปอีก เออมามาหันมาทางนี้หันมาทางนี้ เออมาขึ้นมา มาขึ้นมา เออไป ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน หน้ามันรถตู้หน้ามันช่วงล่างมันต่ำครับ อ้าว ไปไปหากินข้าวเที่ยงกันครับข้าวเช้ากันครับ มาแล้วครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับทุกคนหิวข้าวกันมากเลยไม่มีใครได้กินข้าวเช้านะบางคนก็กินมาม่าตั้งแต่ตีห้ากว่าแล้วครับตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับเหลืออีกไม่กี่นาทีนะตรงสามแยกที่จะไป อ๋อนี่สามแยกอย่างนี้นะไปตรงนั้นไปเชียงใหม่ครับถ้าเลี้ยวไปทางนี้นะไปเขื่อนกิ่วคอมาที่เราไปเนี่ยแล้วออกที่จังหวัด ลำปางไปทะลุพะเยาได้นะครับเดี๋ยวตรงแยกเลยจะมีร้านขายลาบอยู่สองร้านติดกันเลยนะแวะมากินข้าวสักหน่อยกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ แต่ว่าจะกินเยอะนะเดี๋ยวเราจะไปกลับไปกินปลากันที่บ้านครับลาบซ่าซอยจุแกงอ่อมต้มขมย่างรวมแอปอ่องออครับร้านบรรยากาศแบบดีอ่ะ โอ้มีเสือร้องไห้มี ลาบไก่คั่วซี่โครงทอดกระเทียมครับร้านแบบบ้านๆนี่เนาะดูเมนูเขาโอ้มีลู่มีลาบด้วยนะ ร้านนี้ไม่ก็ไม่แพงนะนะครับลาบหมู ซาดิบ ลาบควายดิบโอ้มีซอยจุเลยครับร้านนี้นะมีลู่ด้วยหกสิบบาทเองครับ ลาบอีสานแปดสิบลาบไก่ก็มีครับโอ้มีทั้งไก่ทั้งเนื้อทั้งหมูนะซาสะดุ้งก็มี
ละอันนะ
นี่ดู
เอาอย่างละอันเลย
เสือร้องไห้โอ้โหน้ำจิ้มแจ่วขมอ่ะเป็นแต่แซ่บว่ะ ไปกินข้าวกินปลากันก่อนทีมงานนักหาปลามากินแต่เนื้อนะครับ สายทีมงานหาปลานี่กินเนื้อกันนิยมมาก เรามีกฎกันเนาะใครได้ปลาน้อยสุดคนนั้น จ่าย
จี้ว่ะเจ๊จี้ว่ะเอ้ยเบาเบา เบาตัวเกาได้กี่ตัว
ดีแล้วไม่ได้ขี่รถเมล์กลับบ้านก็ดีแล้วท้าเอ้ย
โดนลักป่าไปหน้าบ้านมันอ่ะ
จะเอาขึ้นรถเมล์ไปหมดเหรอเนี่ย
กลัวมันบอกคือปลาวะเดี๋ยวขอปลาไปที่บ้านสักสองตัวเนี่ยวะเอาไปลาบวะ <laughs> ตกเองมันได้อ่ะ
เอาอย่างนี้
เอามาหมดละทุกอย่างอ่ะโอ้
อืม แกงออม เอาแกงออมครับแล้วก็เอาลาบลาบควายเนี่ย
ครัว
โอ้ลาบคั่วไปนั่งกินคนเดียวในรถพุ่น
หลาครัวผมได้อ่ะ
ลาบคั่วนี่ไปกินคนเดียวในรถ
เมนูน่ากินอ่ะ
สั่งมาเลยแกงอ่อม อ่าทุกคนมาได้กินข้าวง่ายกันเนอะมาเลยครับมานี่มากินข้าวด้วยกันโอ้โหร้านนี้มีเมนูนี้ด้วย คนห้องว่า
ยังไงผัดน้ำมันหอย
อ๋อเครื่องในผัดน้ำมันหอยครับจะมาดูหน้าตาของลาบร้านนี้หน่อย โอ้โหเนียนนิดเลยอ่ะโอ้เขาทำยังไงให้มันเป็นอย่างนี้เนาะ เหมือนเขาลาบบนบนจานเลยนี่ครับดู อืม เข้ามาแล้วครับ โอ้นี่เสิร์ฟพร้อมบอกแควนโอ้ร้านนี้เสิร์ฟพร้อมดีวัวครับ นี่เลยเดี๋ยว นี่นี่ดีวัวลุงเด่นก็ครับนี่ใจกาเออใจ <laughs> นี่เสิร์ฟพร้อมกับดีวัวขมๆครับไผ่มากขมในขออนุญาตเลย อีเลยพี่น้องอีเลยอีเลยอีเลย
อันนี้แถมฮือชิมนะคะ
โอ้นี่คือ
แอมออแอมออล้วนๆของขายดีที่ร้าน
ร้านนี้อย่ามาใจดีครับ
<laughs> นี่ของขายดีที่ร้านเจ้าแอม
อ่อง
อ๋อ signature
ออ เจ้าลองชิมดู
อ่องออมันมันคืออะไรอะครับเนี่ย
สมองหมู
อ๋อ
แอปอองอหมูอ
ค่ะ
ผมพอดีไม่ไม่ไม่เคยกินเลย
ืม ครับร้านนี้ทำไมเขาใจดีอยู่ที่เขาแถมงี้เหรอ
ผมไม่เคยกินเลยไม่รู้จักเลยเนี่ย
ไม่รู้จักเลยครับอ๋อแสดงว่าไม่มีสมอง
อ้าว
signature ของร้าน
ที่ผ่านแล้วไปไปครับ
เออ มันน่ามันมันน่าเล่นมุกนี่เลยมันชอบบอกว่า
ตัด
โอ้ยกูมาเล่นมุกนี่กันเดียวเว้ย เต็มเต็มเลยอ่ะคลิปนี้โดนเต็มเต็มเลยเท่าอ่ะ เออ
เฮ้ยมีนี่ตัวนี้โมโมโม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตกินนะครับมันได้ขออนุญาตกินเลยเนอะนี่นะลองชิมขออนุญาตหน่อยครับเดี๋ยวชิมเข้านะอืม
เอาเลยเนี่ยเอาเรียนเลยเลย
โอ้ข้าวเหนียวหม้อขนาดดูครับ นี่ข้าวเหนียวนี่ขาวขาวขาวยังสาววิ่งปลาเป้าเลยครับ <laughs> โอ้ยไม่ได้เข้าบ้านกันขออนุญาตก่อนเนอะขออนุญาตชิมผมนี่นักนักชิมลาบนะครับขออนุญาต แบบมันต้องใส่ดี นี่ โอ้ลาบเวียงป่าเป้าครับเป็นยังไงขออนุญาตชิมดู
อันนี้มันอย่างนี้
บ้านเมืองจังหวัดอำเภอเนี่ยเขาใกล้กับเชียงใหม่เลยนะพริกพริกลาบอาจจะไปทางเชียงใหม่หน่อย
กินเนาะ
อืม ล้ำ ร้อย อืม พริกหนูสวนอืมเผ็ดมากเลย เผ็ดเข้มข้นมาก
มาหยอกอ่ะ ขอจิ้มมันเนอะ
อืมลาบเมาะ เอาลาบพวกอ่ะเอาเอาลาบเป็นอย่างนะ
อืมอ๋อ อืมลำแต่
อืมเนาะ
ลำลำ
ลาบเมาะลาบเมาะ
โอ้เผ็ดดูเนอะ
อืมเผ็ดแต่ว่าเผ็ดมากเลย แบบอืมรสชาติดีครับ เขาถ่ายอยู่เขาถ่ายอยู่
อันนี้ลาบหมู
โอ้โห ผมเหมือนเผ็ดซังซุกเลยกันนี่ โอ้ลาบลาบหมูดิบนี่หากินไม่ค่อยมีนะเนาะส่วนมากเนาะเนี่ยดู ลาบหมูดิบครับมีมีเจียวให้นี่โอ้ย เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ
ชิม
กินมาท็อป
ชิมนี่
ปกตินี่ท็อปโมโตนี่ชอบกินลาบซุกนะ แต่ว่านี่เขามีซีดเลือก
กินได้ปะ
เขา เขามีซีดเลือกเปิดสั่งดิบก็ต้องได้กินดิบ
อ๋อดีแต่ใจอ่ะ
อืมหมอครับหมูกับหมอ
เนาะ
อ่ะ
หอมดิ
เดี๋ยวชิมดูลาบหมูหน่อย
อ๋อดีใจเลย
มันหอมหอม
อืมมันเลยมันเลยมีออกผม
ชิมดูลาบหมูหน่อยครับอันนี้ โอ้เหนียวขนาดเลย นี่ ยังเหนียวเลย ยังเหนียวเลยครับขออนุญาตชิมดูหน่อย
โอ้กินหมูลาบหมู
อืมมากเลย
ร้านนี้ลำเลย แล้วแบบแพงอ่ะเนาะหกสิบบาท
ลาบหมูกับเมาะ อืมแล้วก็เมนูร้านนี้ไม่แพงเลย เครื่องในผัดสะดุ้งหกสิบบาทเองครับไม่แพงร้านนี้
ควายเหรอ
เนาะ
ผม
ยังไม่ลาบไปจำเมื่อนี้ต้องลาบละ
ร้านประจำไม่ครับถือว่าถือว่าผ่านก็แบ็ค
อร่อยครับ
ได้เนาะ
ได้เลย
ลาบหมูหม้อขนาดเลย
ไม่ต้องชิมที่ signature ของผม
ไหนครับ
ไอ้ไอ้
อืม ลาบหมูแน่เลย นุ่มนี่ขนาดเลย ร้านร้านนี้เด็ดครับร้านนี้
อืม
อาจจะมี อี พี สองอยู่เนอะ
เปลือกก็อร่อยไอ้
คือเป็นครั้งแรกแล้วไม่มีใครแนะนำมานะขับรถผ่านมาเจอแล้วหิวข้าว
อืม
อร่อยเลย
อันนี้เหมาะ
อืม
เรียนอันนี้อร่อยมาก
คุณดู
อืม
กินสมองเลยครับ
จริงๆผมก็มีแล้วนะ มีอยู่นะ มีไหม
เอาพริกมันตัวเหมาะนุ่มฮะเลยพริกในเจือของร้านว่ะ
ออมเจ้า
อ๋อครับ
อืม กับข้าวอร่อยทุกอย่างเลยครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
อืมแกงอ่อมเข้มข้นดีเนาะ
นะครับครับอันนี้ครับ
เออ ดูเดี๋ยวผมไม่ได้จ้าได้
เม็ดเนี่ยอร่อย
อืม
ตะไคร้
อืม
ยัง
เหมือนรสชีสเลย
อะไรอีก ให้ดูสีสันแกงอ่อมหน่อยอืม
เหมือนรสชีสเลย
อะไรเหมือนรสชีสไม่เข้าใจ
รสชีสอะรสชาติของชีสอะ
อืม
ตั้งยืนมาเลย
มันเหมือนตรงไหนวะแกงอ่อม
เดี๋ยวลองเดียนชิมดูมันนัวๆน้ำน้ำซุปมันนัว
นะชิมดูนะ โอ้ตุ๋นได้ดีมากเนาะ
อืม
นุ่มเลย
มันนัวขนาดเลย
ใครจะไปเชียงใหม่นี่หรือว่าใครจะไปเชียงรายนี่แวะมากินข้าวร้านนี้ได้ครับถือว่าโอเค แล้วอีกอย่างหนึ่งราคา ราคามิตรภาพมากอ่ะ
ไม่ทุกอย่าง
หกสิบบาทเจ็ดสิบบาท
หกสิบบาทเอง
อืม
ลาบหมูก็หกสิบร้านนี้ถือว่าถูกมากแล้วก็ได้เยอะมากแล้วก็รสชาติดีด้วย
ดีแนะนำนี่
นี่นะ
แอปองอนี่
อืม เนาะ
หนุ่ม
แอมมองอ๋อ ไม่เคยเจอร้านแบบแถมฟรีอ่ะ มีด้วยเหรอ
มันแถมไหมจ๊ะ แถม
เขาบอกว่าแถมเนื้อหมูของอว่ะ
อันนี้อันนี้ขาดอีกหนึ่งอย่างนะครับ ข้าวต้มแซ่บเอ็นแก้วไม่ใช่
ต้มแซ่บเอ็นเอ็นแก้ว
ยังมีต้มต้มแซ่บเอ็นแก้ว ดูผัดน้ำมันหอยก่อน เครื่องในผัดน้ำมันหอย จานนี้หกสิบบาทไม่ไม่น่ามีนะเนาะ
ได้การโรงเรียน
นี่มาอยู่ในเว้ยเนี่ยก็
อืม
เคยแว่เนาะอืม
อร่อย อร่อย
เครื่องในผัดน้ำมันหอยของมันออกขมๆนิดๆเนาะแต่ว่ากลมกล่อมเหมือนใส่ดีหน่อยๆอืม
นี่หมอนี่หมอ ผมหมอชอบนี่หมอ
เออดีดีดีอร่อยทุกอย่างครับ หรือว่าเราไม่ได้กินข้าวเช้ามา
อืมอร่อย
อร่อยเนาะ
ตุ่นหม้อเลยเหมือน
อืม
เหมือนชีสอ่ะ
หลับได้เรื่องเลย
อันนี้เอามีที่แบบยัง
ได้เยอะด้วย
จำนี้ได้แว่เนาะ
อืม
มันเจอผมจะกล้าแวะอะไรไปเรื่อยอะ
ไม่
เนาะ
มัน
กลัวบะบะล้ำแล้วกลัวแป้งมันตัว แต่นี่หมอถูกเลย
ไม่
บางที่ร้านร้านลาบจานละร้อยนะ
อืม
จานหกสิบนี่หากินยากมากไม่มีแล้ว
จะเยอะน่ะ
มาเยอะ
เอา เรื่องมือนะ
ฝืนไปหน่อย
เรื่องขึ้นลงอ่ะ
ยัง โดนแซงอะ
เออ
เกี่ยกับโดนแซง
อืม
เออได้กี่ตัว
น้อยกว่าโรงเรียนเนาะ
นี่นะ
โรงเรียนท็อปฟอร์ม รับตาตีข้างเดียวเอง
สี่อ่ะ อืม
มัน
ของลูกค้าต้มแซ่บเอ็นแก้วหมดไปแล้วเจ้า
อ๋อโอเคอันแค่นี้ก็ได้ครับ
มันเป็นยังครับ
นี่หนุ่ม
เนาะ
เปื่อย
เนาะ
เปื่อยดีเนาะ
เปื่อย
เนาะ
เครื่องในแบบ
โอจิมล่ะ โอจิมนี่หรือยัง
ดีเลย
หมอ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 
อืม
นะเจ๊ ตุ๋นไว้
แม่น
ออมออมออมเนี่ยออมแท้
น้ำ น้ำ น้ำกว่านั้นตัว
ไก่กันไปหน่อยอะ ลาบอยู่ตรงหน้านี่เนาะเนาะนี่ไผ่มะขมเนอะ ใส่ดีเข้าไป อืม ลอยดีครับ
ผมมักแอบอ่องอนี่หมอนี่
ลาบต่อคืนขึ้นหาดีเนี่ยเนาะ
แรกเหรอ เอาแรกโอ้โอ้กินลาบหมู
อืม
ผมมักลาบหมู
เจ๊ก็มักลาบหมู
อ๋อ ถ้าเป็นหมูจากเสียงลุงจี๊ดนะอร่อย
เดี๋ยวมันกินมาก็
<laughs>
แพ้ได้เนาะ
แบกอะไร
มาใจด้วยหานะ
จากบ้านกันเนี่ย
แบ๊กแบ๊กขายหมูอะขายตรงไหนครับ
ครับในการใกล้ๆครับ
ตลาดห้วยไข่ครับ
ที่ว่าก่อนถึงเข้าดอยตุงไหนมันเหรอ ไม่ค่อยอยู่ตรงไหนวะ
แม่นแม่น
แม่นอยู่ตรงนั้นนะครับแต่เป็นตลาดแต่อยู่
ปากปากกลางก็เลยตุงตลาดสดห้วยไข่ครับ
ติดที่เซเว่นนั่นนะครับ
ตลาดจะอยู่ผมใจครับนะตลาดสดสองต้องไปอีกหน่อยนึงครับ
เราไปหน่อยเป็นตลาดของห้วยไข่แล้วครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจละ
ถ้าไปจะเจอร้านแบกตลอดเลยครับจะมีตลอดเลยร้านอื่นจะหมดก่อนหมดละร้านแบกจะอยู่ตลอดเลย
ไม่ไม่
มีแล้ว
เก้าโมงเก้าเก็บละ
อืม
ได้เรื่องอยู่
เหมาะ
รสชาติดีทุกอย่างเลยเมนู ตามหมูกระล้ำล้ำ
ได้เลยเนี่ยตอบเลย
วันหลังนี้ถ้าจะไปแบบไปเอาเชียงใหม่เนี่ยแวะมากินปลาปีปลานอกมาแวะกินร้านนี้แหละ ราคาไม่แพงและอาหารอร่อย
เหมาะ
เฮ้ยดีปีอ่ะ
โอ้เผ็ดอะไรเนี่ย
อืม
หลับ
ถ้าลาบเป็นเพชรดีเนาะ
ทำกับพริกเหมือนกันนะพ่อ
โอ้กับดีปีส้มแบบเพชรแบบ ชาลิ้นดี
ไม่กระหอมเลย อืมคนในลวกหมกหมกก่อนแรก
คนในหลวงนี่เอาขมๆนั่นก็เขาได้หรอ
ลวกสะดุ้งอ่ะ แต่กำลังเคยกินนะ
ถ้ามากินในเชียงใหม่มันขอผมอ่ะ
ครับ
คือร้านเนี่ยผม
อยู่ใกล้เชียงใหม่จริงแต่ว่ารสชาติไม่ได้ออกไปทางเชียงใหม่น่ะเนาะ ที่ลาวกับเป็นเอกลักษณ์อยู่
เอาข้าวเพิ่มมาอืมพอละ
เออมาได้มั้ง นี่นี่มันครับแล้วล่ะ นี่เด็ก
ที่ที่ไหนครับครับ เอาคนนอนน้อยครับอ่ะ
นอนเข้านอนพร้อมกันนะโรงเรียนตอนนั้น นี่กับทำไมไอ้ไม่ได้รับอยู่อ่ะโหแหลกเลยอ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนกับไอ้ไม่ได้รับเลยเหรอคืนเนี้ยนะ
อัดเสียงมาอยู่ก็ เสือตัวแรกเลยอะ
นะ
ว่าใครมาคุยกันท่านวะ
เดี๋ยวผมก็จี้ยัก
ศาลาพาเชือดนี่นะ
เดี๋ยวผมก็จี้ยักกันยุ่งแหวกนั่นแหละ
งมยักษ์กันยุ่งตัวเองอ่ะ
อืม โอ้คนเนาะผมผล
ผมว่า คนผมผมคนละ
แต่มาขอบรับเวลา
ผมก็ลูกตื่นมาแข็ง มันได้เอาตีหองแผ่นหองมาพวกแข็ง
ตีสองไอ้ตื่นมาดูเรือดูอย่างกลัวหายไงมาเช็คไฟเช็คเรือเช็คอะไร
ที่ไหนอ่ะ
เขารับหมดละ
แตบแซบอ่ะ ลองดูดิ
ก็หลังต้องเอากล้องวงจรปิดมาไว้ตัวเนาะ ไม่พอ
สามโมงสามโมง
ตีสองจะลุกได้ก่อน
สามโมงสะดุ้งตื่นอัตโนมัติหลังขึ้นละ
นะกินข้าวกันก่อนเดี๋ยว
ง่วงตื่นเลย
สะดุ้งตื่น
กลับบ้านครับ
สี่โมง
เดี๋ยวเข้าไปดู
แจ้ง
ผลงานเต็มเต็มปลา
ห้าโมง
กระสูบเราได้เยอะขนาดไหนต้องเดี๋ยวจะ แพ้ให้ดูเดี๋ยวตามกลับไปดูที่บ้านครับ แซ่บ เพื่อนเพื่อนเหมือนได้เอาแบบอ๋อแล้วกลับไป
ตื่นกันเนาะ
ต่ำใส่เนื้อเพื่อนอันนี้เป็นเอาแบบนี้เครื่องเครื่องอยู่ข้างนี้หมดเนาะ
แย่ แต่ก็บักขาวเนาะ
อืม
มีกินข้าวเลย มันจะดีอะ เนาะ หนุ่มดี
ข้าวน้อยนึง ข้าวเดียวเบิด
เผ็ด
แต่พี่แกเผ็ดมากเนาะ
เผ็ด
ตอนกินมันเผ็ดแต่ตอนนี่เข้าไปแล้ว ปี๊ดเลย ใส่ดีก็แบบแต่มาก หมดเนี่ยอ่ะ
อืม
ผมผม โอ้โห ร้านแบบนี้ราคาแบบนี้ยังมีอยู่เลยครับเนี่ยเนี่ยดูลาบหกสิบแกงหกสิบลาบควายหกสิบครับ เนื้อสะดุ้งแปดสิบข้าวเหนียวห้าสิบ ทั้งหมดนี่นะ
ห้าคน
กินกันห้าคนนะครับหมดสามร้อยสิบบาทครับเนี่ย ร้านนี้น่ามาแวะมากเลย ไปเชียงมงเชียงใหม่นี่หรือว่าใครจะไปเชียงรายเนี่ยแวะมากินได้ครับมาอุดหนุนร้านได้วันนี้ใจดีแถม เอฟ อ ให้ด้วยนะ
แยกแยกไหนวะ
ครับ
แยกแยกไปวังเหนือเนาะ
อ่าแยกไปวังเหนือแยกเวียงป่าเป้าแม่ขจารนี่แหละนะตรงที่ท็อปจะได้ไปขึ้นรถถ้าไม่ได้ปลามาขึ้นตรงนี้แหละอ่า <laughs> ถูกมากก็คือราคาดีราคาดีครับเนี่ยสามร้อยสิบบาทเต็มจานเลยครับเต็มโต๊ะเลยโอ้ หากินยากแบบนี้นะถือว่าถือว่า มีน้อย แล้วรสชาติดีด้วยอร่อยแซ่บเลยครับ มาแล้วครับออกจากเขื่อนกินข้าวมาเสร็จนอนไม่หลับครับ วันนี้จะมาสอยลอกสักตัวหนึ่งเดี๋ยวสวัสดีปิปิปิวปิติว
ติ๋วเจ้าร้านติ๋วฟิชชิ่งเชียงรายค่ะ
ปิติวหน่อย อ๋อมาตรงนี้ครบทุกอย่างถูกกว่า Lazada ของดีกว่าด้วยนี่ผมสั่งวันนั้นมาใน Lazada แพงกว่าอีกรู้งี้มาซื้อนี่ก็ดีแล้วเออ
พันหนึ่งร้อย แต่นี่เราไปบอกราคาเนาะ
ไม่บอกราคาแต่ว่านี่เราจะมาถอยตรงตรงนี้เท่าไหร่นะครับตรงนี้แหละครับ
อ๋อตอนนี้เป็น
สเตลล่า
<laughs> ตัวนี้
เอ๊ะเนี่ย
ตัวเป็นตัวแพงที่สุดชี้
เอาเลย
นี่
ตาถึงนะคะเดลล่าค่ะ
นั่นเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนี่นะเดี๋ยวผมบอกผู้จัดการว่าผมซื้อมาอุ้ยตัวนี้สองร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ เฮ้ยสองร้อยสามสิบแปดบาท เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวไหนครับตัวไหนครับนี่สองร้อยสามสิบ
ตัวนี้เป็นตัวท็อปของทางร้านค่ะสเตลล่าเออชิโมโนสเตลล่า
นี่เหรอครับ เออ
เบอร์สองพันห้านะคะ
เออตัวนี้ครับเท่าไหร่นะสองสอง
ค่าตัวสองหมื่นนิดนิด
สองหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท
เฮ้ย ถ้าไปกลับ
เก้าร้อยกีบ สองผู้จัดการต้องบอกว่าบอกเป็นกีบ
ไม่
แต่รอบที่ร้านจะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทนะอันนี้คือ อือหือ
อันนี้ตัวท็อปของทางร้าน
อันนี้ถ้าซื้อไปน้องฝ้ายจะบอกว่าฝ้ายซื้อมาสองร้อยสามสิบแปด
เหมือนชีวะเลยอ่ะ
เหมือนชีวะเลยเหรอ
ครับเหมือนชีวะเลย
เขาบอกนุ่มเหมือนชีวะเลยเหรอเหมือนแจ็คเดเนียลอย่างนี้นะ
ไอ้พวกเนี้ยเหล้าขาว
โอ้โห
เหมือนบลูเดบ้างค่ะ
โอ้โห เออ อืมท็อป ขอหน่อยนี้ท็อปซื้อเป็นฝากของขวัญให้มันเกิดได้ไหม <laughs> โอ้อันนี้อันนี้คือตี
อย่าลืมนะเจ้า มาเจียงไฮ้ก็แวะร้านสปิลฟิชชิ่งนะเจ้า
อ่าอยู่ร้านอยู่ตรงไหนก็ครับ
ร้านอยู่เออแถวย่านนี้เขาเรียกเด่นห้านะคะ เด่นห้าทางมา
ครับ
ไร่บุญรอดค่ะ
คือถ้ามามาถูกมีมีปักมุดก็ครับปักมุด
เป็นทางผ่าน ปักหมุดค่ะปักหมุดเรียบร้อยร้านสปิลฟิชชิ่งช็อปเชียงราย
อ้าวเอออันนี้โรงเรียนการันตีเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมซื้อลอกอีกตัวนึงผมเอาตัวนี้แล้วกัน <laughs> ไปไม่ถึงตัวนี้ ไปไม่ถึง ถ้าไปถึงตัวนี้ก็คงจะ อันนี้ซื้อสำรองเมื่อเช้าวันนี้ผมหมานกับเพื่อนผมก็เลยต้องซื้ออีก
หมาเนาะ
เออมามานี่อืม ร้านพี่ปิวพี่ปิวมีครบแล้วก็ไม่แพง ถูกกว่าช็อปอ่ะ ร้านนี้เจ้าของใจดีแล้วก็ลดราคาให้เยอะ
ถูก
ขายด้วยหัวใจค่ะ
จ้า
แต่จ่ายเป็นเงินเป็นทองนี่แหละ
เออ สรุปว่าตัวนี้เก็บเนาะทราบแล้ว
เก็บเก็บเก็บ เก็บก่อนเก็บ
อืม
เก็บไว้วันหลังจะเกิดติดใจตกปลา
ก่อน
ไม่ผมไม่กล้าหมุนเมื่อกี้ผมไปยืมของหมุนในเรือแล้วครับ มันมันกินชีวาสอ่ะ
มัน มันเบาเนาะ
มันเหมือนกินชีวาสเลยเนี่ยดูดิดูดูโอ้โห
เอออันนี้พิเศษ
ใส่โซดานิดแล้วก็เอาน้ำปาดหน่อยนึงนะ
สุดยอด
โซดาน้ำนิดๆนะ
ครับผมยังไม่ไม่มีปัญญาซื้อเลยเนี่ย
อันนี้พิเศษคือเล่นนะเจ้า
นี่นี่นี่โอ้โห
โอเคเนาะ
ครับโอเคครับ
โอเคแล้วครับเนี่ย
เดต้าเออราคาพิเศษ
พอมีคนชี้หมายผมบอกกระสูบสี่โล อ่าปลากระสูบตัวสี่โลครับ
หนองหลวงมันนั่นก็ได้สองโลบอย
วันนั้นไปแค่นี้ครับหนองหลวง
อ่า
ตัวนั้นตัวนั้นมันได้ตัวสองโลก็มีเหรอ
โอเค
อ่ะถอยอีกชุดหนึ่งอันนี้ราคานี่ก็เบาๆ
เบาๆไปก่อน
เออ ราคาหลักร้อยพอ
เริ่มต้นไปก่อน
เออถ้าเจออันนี้นี่
มีค่ะรอกเบสก็มีนะคะ
มีเบสก็เนี่ยนี่หมื่นแปด
เออราคา
อืม
เบสตีกับปลอมทางร้าน
นี่สองหมื่นสอง
อ๋อนี่ถ้าซื้อเข้าบ้านก็เป็น
จะ
ครับ
แปดร้อยห้าสิบ
แต่ราคา
อันนี้สอง
เริ่มที่
สองหมื่นสอง
โอ้
ห้าร้อยบาท ขึ้น
สองหมื่นสอง
อะไรครับอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้เป็นเป็น
อัธเลส
เอออันอันทะเลดีซีค่ะ สองหมื่นนิดนิดค่ะ
โอ้โหนี่เป็นแสนเลยนะอย่างเงี้ยอยู่เนี่ย
มัน
เราปล้นไหมเราปล้นไหม
มันเหมือนยี่ห้อรถอะเจ้า
เหมือนเออเหมือนโชว์รูมรถเลยอ่ะ
อืมดูดิ
แล้วแต่เขาจะเล่นราคาประมาณไหนนะเจ้า
ว้าทุกหมื่นเจ็ดอันนี้รับบัตรเครดิตไหมครับนี่
ห้าพันกว่า
เมื่อก่อนฮับอยู่นะแต่ตอนนี้มันไม่ได้ฮับแล้วเจ้า
อ๋อ หรือว่าผ่อนเป็นเล่นแชร์ได้ไหมครับ <laughs> คือเดือนนี้เอามาฝากไว้ สองร้อยสามร้อยห้าร้อยบอกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสักสิบเดือนค่อยมาเอาของ
อืมแต่ของเยอะครับมีมีครบทุกอย่างเลย
อ่า โอ้ใครสนใจมาเที่ยว
ร้านเล็กๆค่ะ ร้านไม่ใหญ่
ครับ ใครร้านเล็กๆแต่ใครสนใจมาดูได้นะคืออัดแน่นไปด้วยคุณภาพครับร้านนี้ของเยอะ
ถูกจริง
ถูกจริง การันตี พี่ลดให้ผมแบบราคาแบบดีๆอ่ะ เนี่ย
ร้านคือ
ได้ละหนึ่งเซตโอเคใครมาเชียงรายหรือว่านักเพื่อนๆพี่ๆนานานักตกปลานะก็เขาคงรู้จักกันหมดแล้วแหละ
รู้จักหมดในเชียงรายรู้จักหมด
อ่าแต่พูดถึง น้องๆรุ่นใหม่ที่อยากจะตกปลานี่ก็มาแวะได้นะ เอ
ถ้าได้กันถ้าได้กันดีๆอาจจะไม่ได้ป่าก็ได้นะ
อ พามา ร้านไก่นี่นี่ร้านแก search ดูในนี้ได้ครับขายขายให้ถูกดีเนาะแล้วก็ของครบดี ครบทุกอย่างครับ แหมหมดไปอีก ร้อยกว่าบาท เจอตัวสองหมื่นเมื่อกี้นี่ โอ้มีมีส มีห้าตัวนี่แสนกว่าเลยเนี่ยใครมีลอกแบบนี้ห้าตัวนี่เป็นเงินแสนกว่าบาทเลยนะผมก็ยังตกใจว่า มันวงการนี้มันแพงขนาดนั้นเชียวเหรอ ตายแล้ว อันนี้ยังเล่นปลาน้ำจืดนะไปเล่นปลาทะเลน่าจะหมดเยอะกว่านี้ นะครับเดี๋ยวเดินทางเข้าบ้านต่อเดี๋ยวตอนเย็นนี้จะโทรเรียกนาเล่มากินก้อยปลาลาบปลาต้มปลานะครับต้มแบบหม้อไฟแบบแซ่บๆเลยต้องรอติดตามนะครับเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ ไปละ